สวัสดีค่ะ ชื่อนัตณฐพรนะคะ ตัวแทนมีตัวตนจริงหรือเปล่าหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะ มีตัวตนจริงค่ะ สามารถทักผ่านช่องทางออนไลน์ได้หมดเลย หรือจะโทรหาพี่นัทเบอร์ส่วนตัวได้เลยเช่นกันนะคะ แต่ว่าที่สำคัญที่จัดคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมา เพราะว่าอยากจะรู้ข้อมูลเบื้องต้นของคุณลูกค้าให้ได้มากที่สุดเนื่องจากว่าการจัดแบบประกันให้กับคุณลูกค้า พี่นัทอยากจะทำให้มัน ตรงตามความต้องการให้ได้มากที่สุด แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่พี่นัทจะทำได้ ก็เลยจัดทำแบบสอบถามเพื่อให้ทุกคนตอบแบบสอบถามท้ายคลิปวิดีโอนี้ให้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสาเหตุหลักๆของคนไทยอยากมีประกันมีเพียง 4 สาเหตุเท่านั้น สาเหตุแรกก็คืออายุสั้นเกินไป อายุสั้นเกินไปจากไปก่อนวัยอันควรนะคะ ทิ้งภาระไว้ให้กับคนข้างหลัง ทำให้คนข้างหลังเดือดร้อน แล้วทีนี้การที่เรามีประกันเข้ามาช่วย มันก็ไม่ได้ทำให้คนข้างหลังเดือดร้อนใช่ไหมคะ เพราะเรามีเงินส่วนตรงนี้เข้ามาช่วยเหลือ ส่วนสาเหตุที่2ก็คืออายุยาวเกินไป หลายคนมองว่าอายุยาวก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ จริงๆแล้วอายุยาวทำงานไม่ได้หลังเกษียณแล้ว แต่โรคภัยก็เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ การเดินเหินก็จะน้อยลงที่เราจะช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะฉะนั้นการมีเงินมา support หลังจากที่เราเกษียณทำงานไม่ไหวก็เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมคะ สาเหตุที่3ก็คือโรคร้ายแรง โรคร้ายแรงมาไม่ได้บอกว่าอายุไหนถึงจะเข้ามานะคะ ไม่รู้ว่าจะเพศไหนอายุอะไรสามารถเป็นได้หมดเพียงแต่เราไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง การมีประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงก็คือสิ่งสำคัญเช่นกันนะคะ สาเหตุสุดท้ายก็คือ สาเหตุที่4ทุพพลภาพ นอนติดเตียงเราไม่รู้เลยว่าใครจะเกิดขึ้นหรือตัวเราจะเกิดขึ้น ซึ่งในเมื่อเกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่ง ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแน่นอน แต่รายได้ลดลงแน่นอน แต่ถ้าเรามีเงินตรงประกันเข้ามาช่วย support มันก็ทำให้ชีวิตครอบครัวที่เป็นอยู่ไม่ได้ดูแย่ลงไปกว่าเดิมใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ทำให้เงินในบัญชีของเราลดน้อยลงไปมากกว่าเดิมใช่ไหมคะ ดังนั้นใน4สาเหตุที่พี่นัทพูดถึงตัวของคุณเองอยากจะเลือกปัจจัยไหนในส่วนที่คุ้มครองของคุณมากที่สุด แล้วก็กังวลในเรื่องไหนมากที่สุด อยากให้ทำแบบสอบถามหลังคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้กดหมายเลข1นะคะ ในช่องทางที่ ติดต่อนะคะ เพื่อว่าจะได้ทำแบบสอบถามได้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่เลือกนัทเป็นตัวแทนให้ดูแลและหวังว่าเราจะได้ดูแลได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เลือกแบบประกันให้ตรงตามความต้องการของคุณลูกค้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ติดต่อเข้ามาในช่องทางของพี่นัททุกๆช่องทางนะคะ ขอบคุณมากๆ